พุ่นสะหนึ่งสิไปพุ่น
สวัสดีครับวันนี้ตอน2เด้อพี่น้องบัดนี้ ตอนคันเฮ็ดตอนเดียวมันสิยาวโพด เป็น2ตอน3ตอนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
ครับเป็นอะไรตอนของเขาเอ้ยไป
ชมบรรยากาศตอนกลางคืน
ต้องไปโถมันบ่ได้ถอดโถถอดตอนหาอันปลายแบตอะนะ
เอา
ไฟพ่อเด่นเป็นสีเหลืองกว่าหมู่เพิ่นเป็นสีขาวของพ่อเด่นเป็นสีเหลือง
เอาไฟขาว สีขาวเห็นดีเด้อประเด็น
ไฟ สีเหลืองนี่มันต้องยิงหนู
ครับ
พ่อเด่นพอลงหน่อย
บอกประเด็นเป็นบอกอันนึงเอา กล้องตอนกลางคืนจักเป็นจังได
มันก็เห็นซ้ำนี่นะกลางคืนบรรยากาศกลางคืนเนาะ ลมเย็นวีวีพี่น้องหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาคือสิขึ้นฮอดบ้านเนาะเห็นบรรยากาศแบบนี้
ลังปูกับพ่วงกำลังออกแต่ข้างออกมาจากที่
เออ
มาจากหัวหญ้าไป คือตัวนึง อยู่หลืบตัวนี้ตัวนี้งามตัวนี้
มาแล้วตอนที่สอง
มันที่อยู่ในหลืบแบบ
อยู่ในหลืบติ
บ่ได้หลืบคักเลยมันออกมาจากหลืบแล้วมันมางอยกับ
เออ
อันนั้น
กบจักสูเนาะ
เออ
ยางมันยังบ่ทันละถึงเวลากบ
เดี๋ยวเห็น
ผู้ดาเสียงเพิ่น
เสียงเพิ่นฮ้อง
ผู้ดา เพิ่นฮ้องค่ะ
เออ
โอ้
ก็อยู่จังได
นั่นเด้อีกตัวหนึ่งนั่น
โอ้กำลังสิออกเนาะ
มันพวมสิออกมันถือกินน้ำฝนนะ
เออ
เดี๋ยว
ตายตายเด้อท่านผู้ชม ตอนกลางคืนเนี่ยน้ำเดือนหงายเนาะมื้อนี้
ผู้ดามันโดดลงมาเลย
ตั๊กแตน ตั๊กแตนจึงอยู่ ให้หน้าบ่มีบ่
นี่ยังว่าไรหน้าน่ะมันขึ้นหลายมันทันได้ลงมามันอยู่ใน เครื่อง
เป็นตาหายาก ไว้หน้า มันบ่เปลี่ยน
กบอยู่เนี่ยประเด็น
นี่ดินี่ดิตัวมันฮ้องมันขึ้นมา
ยายเราเห็นล่ะ
ได้แล้วบ่
มันเป็นฮ้องนำเสียง
ฝนตกแล้วพี่น้องฝนตกมื้อนี้แต่ว่าดินแห้งแล้ว มันแห้งแล้งหลาย <laughs> บางนึงน่ะ
แอบแอบ
มันหันอยู่มันฮ้องหลายแล้วนี่ตัวหนึ่งอีกเพิ่นฮ้องค่ะ
ยายมันเห็น
เงียบ
ตาดีเนาะ ยายคือตาดีแท้ แล้วคือบ่เห็น
ฮ้องสองตัวก็ได้สองตัว
ลมวีวีบรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย
ลมแรงพร้อม
เอาฝนสิตกอีกเบิ่งมืดนั่นหั่น ตกมาโลดยังนกอยู่เนี่ยแห้งสิได้แห้งสิคือออกมาแห้งสิออกมาหลาย
ฝนใหญ่มา
บาดนี้อันนี้มัน แค่ตกกับกลางเว้นเนาะ มันกระโดนแล้วแม่นบ่ล่ะมันอิ่มแล้วก็มี มันก็เข้าไป แต่ก็ เดี๋ยวมันก็กากแกบแกบออกมาแล้ว เอาแอบเอาแอบเอาบ่บาดบ่ไหวแล้วบัดนี้เสียง
ฮะ ต้องหาใจเย็นๆตัวนี้เนาะ
จักเสียงใดเป็นเสียงใดแล้ว เห็นไหม ลงเป็นเต้น เสียงพูนสิไปหนองพูนบัดนี้
น้องใด
ผู้ร้าออบแอบออบแอบ มันเป็นหนองใหญ่กันอยู่เนาะเที่ยงเนาะ
ได้
โอ้อันแบบโทรศัพท์ติดแต่หมวกกันน็อกหั้นนะ
เอาเขามีอยู่ดิล่ะเขามีติดอยู่
ครับ อ๋อไม่ใช่เหรอ
ห้องในคลองอ่ะ
<laughs> ว่าอยู่ให้หน้าว่าติ
ลงไปเอาอยู่หนองแต่ก่อนแล้วจะโยมาเอาหน้าเจ้าของ
นี่แหละลูกชายเพิ่นย่างนำดาก
ให้อยู่น้ำดากบ่ไปก่อนถ้าไปก่อนนะ
เสียเต้น
เกียดตื่น
ต้มอยู่แล้วบ้านนี้
ตีพร้อมแล้ว น่ากวนแม่บ่ได้แม่ ให้อยู่น้ำดาก
น้องอยู่ไกลวะนี่
มาดิ
เดี๋ยวกลับไป ฮอดหนองพุ่นเนาะ หาเพื่อเพิ่นจักแป๊บหนึ่งเนาะ
กูดักห้องน้ำก้นเลย
สาลายน้ำไฟอันนี้บ่เคยใช้ไฟจั่งซี้
ก้นอยู่น้องมัน
ใช้แต่ไฟขาว
ได้ยินเสียงคน
อ๋อ
มันที่ห้องน้องเฮาเนี่ยมันหลายอยู่เลย มันฉลาดเวลาเฮาไปมันอยู่
โอ้นก
อ้านกสีดานะ
นกนอนอยู่นี่พี่น้องมัน
นอนอยู่นี่จ้ะ
หลายขนาดเลย
ตัวบ่ได้ดอกสู อย่าไปต้นเขา
แต่สิว่าเด้อตะกี้มาเพิ่นเอาเจียงเลย
ไว้บ่เว้าเลยเนาะ นกเขาอนุรักษ์อยู่เนาะ
ตื่น นกอิหยัง
ลูกกู
เห็นหยังหรอวะ หมาอะไรหยังเนาะ
มันหนีลงหันเหรอลูกมัน
ลูกจั่งใดนกนอน หนูบ่
จ้ะ
อ๋ออะไรหยังเบิ่งเนาะ
บ่ได้บิน
มันเห็นแวบเข้างั้นแหละโอ้ยแมวเหรอ
เออมันจะบินไป
อย่าไปเฮ็ดลูกกูเด้อ
โอ้นกเขานกเขา
เบิ่งก่อนนกอีหยังคือหลายแท้
นกเขา
มันหาหยัง
มันบินไปทาง
นะครับอันนี้ก็นกเขานะครับหรือว่านก สีดามั้ง
นกสีดาหลายๆอยู่เนี่ยนะมันเสิร์นแวบลงอะนะ
นกมันนอนนี่พี่น้อง หลายขนาดบินออกหนึ่งจนว่าตื่น
<laughs> สิแล่นนะ พากันแล่น <laughs> ไป
แบบ
ชมบรรยากาศตอนกลางคืนเด้อพี่น้อง รักต่างวัยเพิ่นพาออกเที่ยวกลางคืน
ฮอดสระ
น้องตั้งกับคุณแม่จันลา พ่อเด่นก็นำเรามา
อันนี้ลูกค้าเลาะ
พุ่น อุปกรณ์พ่อเด่น <laughs> ว่าสิมาตบกบนี่นะ มันตกแฮงเติบอยู่
โอ้ ถ้าตกคนลิ้นๆ นี่มันจะไปการนี่ กบนะ
เออ
อยู่น้องแก้วนะ
ใส่น้องแก้วบ่
ครับ เอาเท่าละคู่นั่นแหละพี่
อันนี้ป่าบ่แม่น เป็นป่าบ่
เป็นป่าอยู่ข้างนี่แหละ เห็ดออก
เห็ดออกบ่นี่
ออกเป็นเลาะป่าอยู่คา ออกเลาะมันนี่
เป็นป่าเห็ดว่าซั่นพี่น้อง เป็นต้นติ้วเด้อพี่น้อง ต้นติ้ว บ่แม่น เออ แม่นอยู่ดอกพี่น้อง นี่ ต้นติ้วแดง ต้นติ้วแดง คิว เปิดโทรศัพท์ให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นนอนหัวอยู่ผู้เดียว
ตาแล้ว
บ่อนนี้มันยังบ่อนอ่างใหม่
ตาแล้ว บกบนหรือบ่
สาเนาะ เดี๋ยวเห็นบ่ โอ้ น้ำเต็มอยู่นี่นะ
ว่า
นี่ก็สวนเพิ่น ทางลงอยู่พี้บ่
ฮอดสระนี่หลายรอบเลยเด้
บรรยากาศตอนกลางคืน เบิ่งคุณแม่สานี่ เฮาก็เมือบ้านละ ไปหาไอ้คิว คิวบ่มีหมู่
หาอ้อมไปตักก็กอง ก็กองเด้อ อ้อมไปอ้อมมา เพราะว่าฝนตกมันก็ออกคักเลย
มาเก็บบรรยากาศตอนกลางคืนให้พี่น้องเบิ่ง
ตอนเพิ่นระเบิดเนี่ย โอ้ย มาเก็บเอาไปอยู่นี่ได้ เสียบน้ำเต้า มันมาเบิดแล้วมันเรียบ มันบ่แตกคือตอนเพิ่นบ่ทันเบิด น้ำแห้ง
เดือนก็ง่ายๆ พี่น้อง เดือนหงายดีขนาด
นกหลายหลาย
พุ้นน่ะ เดือนหงายไหมพี่น้อง เบิ่งเดือน เดือนหงายปานกลางเว็นเด้อ
ย่างไปยังบ่ฮอดอันนั้นก็ไปก่อนแล้ว เห็นเงา
เต้นลง เต้นลงหนองน้ำ มันอยู่ในปากริมหนองน้ำ
หัวดีแล้วเต้นลงหลุม
หม่องปลอดภัยเนาะ
บนลูกหลีกลง
โอ้ ให้พ่อเด่นหานี่บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เห็น
ไหนตาแปะมาหันบักมงคลมา เฮาก็ออกมา บ่มีเฮือน
อ๋อ
นั่งกกลง เฮาก็จับเฮาแบบนั้น
เอา เราเมียบ้านแล้วบ่
ยังครับ ผมบอกแล้ว
อ๋อ ถ่ายเฮียน
ครับ พอดีนะ เรามาเปิดเน็ตให้อัปเดตให้อันเบิ่งอันนั่นอันนี้
เรามีโอกาสเราบ่เฮ็ดยูทูบเนาะ น้องดังแล้ว น้องชายดังแล้ว เดี๋ยวหา ค่อยๆ หาสิล่ะติแม่
มันเขามาเบิกแล้วมันเลยบ่มี นี่มันเต้น จักมันเต้นไปทางใด
เออ
แต่ก่อนนี่ โอ้ย นี่แล้วหนอง อันนี้แล้วหนองมันหลาย
มันหลายแม่นบ่
เบิ่งจิ้งหรีด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เต็มหัวนี่นี่
เออ
อ๋อ คุณมันแซงแฮงหลายเด้อวะ
โอ้ย อันนั้นมันบ่เขียดขาค่ำ
บ่ จิ้งหรีด
เออ จิ้งหรีดอันนี้
อ๋อ ยังบ่ครับ
หลายพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
ดินต้องมีน้ำเป็นบ่ออยู่ในดิน
น้ำกระจอกกระแจกกันบ่
ครับ เออ
หวยเฮาไปเอาอยู่หนองหมากแซว เฮาได้เต็มคลองจ้ะ คลองน้อยเฮาก็แยกกบกับเปียดเฮาเอาไว้
เอาลงน้ำแล้วนะ ไอ้นั่น กินน้ำแล้ว
หนองหมากแซว โอ้ย มันลงไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา ลงบนบ่ได้เปียดอันนี้
คอยหาเด้อพี่น้อง คอยหาไปเรื่อยๆ หาใจเย็นๆ นะ บ่เด่นบ่เห็นดอก ตาบ่ดี ใส่เบ็ดคืออยู่ <laughs> มันดิ้นเนาะ ใส่เบ็ดเห็นนี่ อันนี้บ่ดิ้น มันซื่อๆ อยู่
เออ มันนั่งคู่มุกอยู่เนี่ย
มันตาเฮาเดี๋ยวบ่เห็นก็แล้วละบาดนี้ คุณยายกับน้องตั้งเพิ่นมาหา
แม่งก็สูตรเลย
เขียดเด้อพี่น้อง ก็ได้แน่บ่ได้แน่นั่นล่ะ พ่อเด่นสิกลับล่ะบัดนี้ เพราะว่าเป็นห่วงอีคิว เพราะมันถามหา คันมันจ้องอยู่โทรศัพท์ก็บ่เป็นหยังดอกว่า คันมันไว้หาคนคันบ่เห็นมันสิไห้ ไป คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
จิ้งหรีดนี่หลาย
สวัสดีครับ ไปแล้วเด้อน้องตังเด้อ
ครับ
ยาย
เออ
ไปหาอีคิวก่อน
ไข่มันเต็ม
เอา บ๊ายบายให้แน่แม่
บ๊ายบาย
ครับผม ขอบคุณครับ